ตอนนี้มีชื่อแล้วนะชื่อพลาย ทรายแก้ว
อาสอนหนึ่งไม่มีโอกาสได้ไปตั้งชื่อให้เขาเลยอะ
ใช่เขาตั้งชื่อให้แล้วเนี่ยพลายทรายแก้วนะครับเป็นสมาชิกใหม่ของสวนนงนุชพัทยาไปดูความน่ารักของเขากันฮะ
พลายแก้ว
นี่นะครับหลังจากที่เราเคยนำเสนอช่วงวินาทีแห่งชีวิต
ใช่
ของพลายทรายแก้วนะครับตอนนี้ก็แข็งแรงนะฮะ
ค่ะ น่ารักมากเลยชอ่
ใช
บเวลาที่เขากระดิกหูแบบ
กระดิกหูแล้วก็งวงเขาเล็กๆนะ
อา
ลูกช้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยปางช้างสวนนงนุชพัทยาตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับจัดพิธีรับขวัญพลายทรายแก้วช้างแรกเกิดลูกของพังสปายไงคุณอายุ 16 ปีแล้วก็ช้างแท็กซี่ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวที่ตกลูกเป็นเชือกแรกนะครับหลังผสมพันธุ์กับพลายนิ้งหน่องพ่อพันธุ์
อ๋อ อ๋อ
แม่เขาชื่อพังสปายนะพ่อเขาชื่อพลายนิ้งหน่องตอนนั้นที่เราคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะจะชื่ออะไรดีเนาะ
อ๋อนิ้งพลาย
นิ้งปายสนองอะไรเนี่ยเนาะแต่สุดท้ายเขาได้ชื่อแล้วนะครับเป็นพลายทรายแก้วนะครับก็ตกลูกมาเมื่อวันที่
อาๆๆ
27 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยในพิธีรับขวัญช้างนะครับหมอตุ๋ยสารางามหมอทำขวัญช้างชื่อดังชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ประกอบพิธีฮ้องรับขวัญช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลกับช้างทุกเชือกนะครับ
ค่ะ
มีพิธีเส้นสังเวยบูชาเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาช้างขอให้ช่วยคุ้มครองช้างให้มีความสุขปลอดภัยอายุยืนเชื่อฟังควานช้างและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอกจากนี้ครับพระครูเกษมกิติโสพลหรือว่าพระอาจารย์จ่อยเจ้าวาดวัดสามัคคีนะครับ บรรพตวัดสามัคคีบรรพตนะครับยังทำพิธีสงฆ์เจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้างพร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยโดยในงานก็ยังมีช้างอีก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
20 เชือกมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะ
ค่ะ
นะครับโดยผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยานะครับผอ.กำพลตันสัจจาบอกว่าหลังลูกช้างพลายลืมตาดูโลกแม้จะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแต่ด้วยความเป็นห่วงจึงจัดทีมสัตวแพทย์เข้าตรวจสุขภาพและดูการเจริญเติบโตในช่วงแรกจนกว่าลูกช้างจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้น่ารักจริงๆนะครับ
อาที่สวนนงนุชนี่เขาดูแลช้างอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็มีหลายเชือกด้วยนะคะ
ใช่นะครับ